ช่วงนี้มีท่านผู้ชมเข้ามาบ่นในเพจกันเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการไปกู้เงินก็ไม่ผ่านตรงนู้นก็ไม่ผ่านตรงนี้ก็ไม่ผ่านนะ ผมเข้าใจนะครับท่านผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องที่รู้สึกแย่นะเพราะว่าเราตั้งความคาดหวังไว้ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมติดตามข่าวสารดีๆสักนิดนึงเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะทราบว่าช่วงนี้เนี่ย ผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยนะฮะเขาค่อนข้างแย่เหมือนกันนะฮะค่อนข้างแย่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเขาประพฤติตัวแย่นะแต่ไม่ใช่นะเกี่ยวกับระบบเงินหมุนเวียนเนี่ยมันค่อนข้างแย่ล่าสุดนะครับผมกระทรวงการคลังเนี่ยนะออกได้มาประกาศว่า หนี้เสีย NPL เนี่ยนะฮะมันสูงถึง 18.39% นะครับผมถือว่าสูงมากๆมันสูงมากๆนะฮะทำให้ตอนนี้ผู้ให้บริการ Pico Finance นะครับผมปิดตัวลงเนี่ย 3-4 รายต่อเดือน นะฮะนั่นบ่งบอกถึงว่า ตอนนี้หนี้ครัวเรือนมันเยอะนะฮะแล้วที่อยู่ได้ตอนนี้คือคนที่ให้บริการ Pico Finance ที่ยังอยู่ได้ตอนนี้อยู่ก็คือเขาปล่อยสินเชื่อเป็นระยะสั้นทั้งหมดนะฮะวันนี้ผมก็เลยโอเคคิดว่าเราน่าจะเอาสินเชื่อที่เป็นระยะสั้นมาฝากท่านผู้ชมแล้วกันเพื่อคุณจะเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะกับ3สินเชื่อ3บริษัทนะครับผมที่คุณสามารถยื่นกู้ได้แม้เงินเดือนคุณเนี่ยจะมีแค่ 5,000 บาทนะฮะหรือมากกว่า 5,000 บาทเนี่ยก็สามารถยื่นกู้ได้เช่นกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะตรงใจไหมนะแต่ผมเน้นในเรื่องของความหลากหลายของสินเชื่อนะฮะส่วนใครที่อดทนฟังไม่ได้เหมือนเดิมครับผมท่านผู้ชมข้ามไปก่อนว่างๆค่อยกลับมาฟังก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวที่1เลยแล้วกันนะครับเป็นสินเชื่อเอมันนี่นะที่ให้บริการเป็นรูปแบบบัตรกดเงินสดนะสามารถสมัครผ่านทางออนไลน์ได้ท่านผู้ชมสามารถที่จะ สมัครแล้วก็ชำระคืนขั้นต่ำเนี่ย 3% ของเขาได้เลยแล้วคุณสามารถที่จะได้วงเงินเนี่ยประมาณ5เท่าของเงินเดือนเราซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่า เงินเดือนไม่ถึง 30,000 บาทเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้ที่ 1.5 เท่านะ ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ต้องไปกู้เงินนอกระบบก็ได้นะฮะ คนไม่ค่อยสนใจกู้เท่าไหร่นะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะเพราะว่าที่ผมทำคลิปวิดีโอไปเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเอมันนี่หรือว่าบัตรกดเงินสดอ่ะคนไม่ค่อยดูเลยนะฮะคนไม่ชอบแนวนี้นั่นก็หมายความว่ามันคือช่องว่างนะฮะที่คุณสามารถเสียบเข้าไปได้ท่านผู้ชมลองดูครับลองเปิดใจดูเกี่ยวกับเรื่องของบัตรกดเงินสดต่างๆเนี่ยเขาให้บริการแบบถูกกฎหมายนะท่านผู้ชมลองดูนะฮะถึงแม้ ดอกเบี้ยมันสูงยอมรับดอกเบี้ยมันสูงนะฮะดอกเบี้ยมันค่อนข้างสูงแต่มันก็เป็นทางเลือกที่ดีดีกว่าการไปกู้นอกระบบนะฮะเพราะว่านอกระบบเนี่ยดอกเบี้ยสูงกว่าแน่นอนล่าสุดเนี่ยนะเหมือนจะเคยเห็นมีใครบ่นๆก็ไม่รู้นะฮะในเพจ ของผมเนี่ยนะบอกว่าดอกเบี้ยต่อปีสูงถึง 240% พระเจ้ามันสูงมากนะฮะมันสูงมาก โอเคเนาะอ่ะ ต่อไปครับตัวที่2นะฮะ เจ้าเดิมเจ้าประจำที่ผมชอบทำคลิปวิดีโอก็คือจะเป็นสินเชื่อของเมืองไทยแคปิตอลนะฮะ เมืองไทยแคปิตอลเนี่ยมีสินเชื่อที่น่าสนใจหลายตัวนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้นะฮะ เป็นสินเชื่อที่ท่านผู้ชมต้องไปกู้ที่บริษัทเท่านั้นนะครับผมหรือว่าสาขาที่ใกล้บ้านเท่านั้นเขาไม่มีบริการผ่านทางออนไลน์นะฮะท่านผู้ชมกู้ได้สูงสุดคือ 10,000 บาทแต่ว่าสินเชื่อส่วนบุคคลตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นลูกค้าเก่าเท่านั้นจึงจะสามารถ ยื่นกู้ได้แน่นอนครับว่าสินเชื่อที่ผมเคยพูดถึงไปก่อนหน้านะครับผมเป็นสินเชื่อกู้ภัยโควิดอะไรนะสู้ภัยโควิดของทางเมืองไทยแคปิตอลนะฮะ ถ้าใครเคยเข้าร่วมโครงการนั้นแล้วมีการส่งเงินอย่างเป็นระบบแล้วก็ส่งตรงเวลาท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ซึ่งผมก็ได้สอบถามพนักงานไปแล้วนะครับผมว่าเข้าร่วมได้ไหม ได้นะเพราะว่าตอนแรกผมมีความเข้าใจว่าคนที่เป็นลูกค้าเก่าเนี่ยจะต้องเป็นลูกค้าเช่นเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเข้าหรือว่ารถยนต์ไปเข้าอะไรประมาณนี้นะฮะ จึงจะสามารถยื่นกู้ได้เนาะแต่ว่าผมถามแล้วว่า สินเชื่อสู้ภัยโควิดก็สามารถยื่นกู้ได้เช่นกันส่วนใครที่ยังไม่เคยไปยื่นกู้สินเชื่อที่เป็นแบบว่าช่วยเหลือช่วงโควิดนะฮะของเมืองไทยแคปิตอลนะครับท่านผู้ชมสามารถไปยื่นกู้ได้อยู่นะช่วงนี้เหมือนจะยังกู้ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าล่าสุดเร็วๆที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปยื่นกู้อยู่ได้เงินมา 5,000 บาทนะครับผมโดยใช้บัตรประชาชนได้ใช้ บิลค่าไฟนะของบ้านเรานะเอาไปยื่นกู้เมื่อก่อนเขาจะให้คนที่เป็นเจ้าของบ้านเท่านั้นยื่นกู้ได้แต่เดี๋ยวนี้คือบิลค่าไฟ1บิลเนี่ยนะใช้งานได้1สิทธิ์ไปยื่นกู้ได้นะครับผมก็สำหรับตัวที่2นะ และตัวที่3ครับ บริษัท M Capital ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยไปยื่นกู้นะเขามีสาขาอยู่ทั่วประเทศไทยประมาณ50กว่าสาขานะครับ ประมาณ51กว่าสาขามั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็ค่อนข้างมีอยู่หลายจังหวัดอยู่ท่านผู้ชมอยู่จังหวัดไหนก็ลองไปเสิร์ชหาดูนะครับว่าในจังหวัดของคุณเนี่ยมีบริษัท M Capital หรือเปล่าเพราะว่าเขาเองเนี่ยนะครับผมไม่ตรวจสอบเครดิตบูโรแบ็คลิสต์นะฮะในช่วงปี 2563 เป็นต้นมา เขาไม่ตรวจสอบประวัติเงินว่าคุณส่งดีหรือไม่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสนะฮะแถมเงินเดือนไม่ต้องมากก็สามารถกู้ได้นะครับผมกู้ได้สูงสุดคือ 100,000 บาทเลยทีเดียวนะกับดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับ 3% ต่อเดือนนะฮะถามว่าดอกเบี้ยถูกไหมก็ไม่ถูกแล้วฮะมันก็ค่อนข้างแพงอยู่พอรวมกันแล้วเนี่ยปีนึงมันก็ค่อนข้างเยอะแต่มันเป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายแล้วก็เรามีโอกาสเข้าถึงได้ง่ายไม่ต้องมาเจอลูกหนี้ขาโหดโทรมาตามเฮ้ยเมื่อไหร่จะส่งเงินอะไรแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมก็ สบายใจตรงนั้นได้แต่ว่าคุณก็ต้องส่งเงินของเขาให้ตรงนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นสินเชื่อตัวอื่นเนี่ยคุณจะกู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครมีประวัติเครดิตบูโรแบ็คลิสต์ก่อนหน้าตั้งแต่ก่อนปี 2563นะฮะเขาเช็คนะอันนั้นอ่ะ เขาเช็คนะครับผมก็อาจจะยื่นกู้ไม่ผ่านเนาะแต่ถามว่ามีสามารถเอาเรื่องไปยื่นได้ไหมก็สามารถเอาเรื่องไปยื่นได้นะครับผมโอเคฮะผมไม่ได้เจาะลึกอะไรเยอะแต่ว่าแนะนำแล้วกันว่ามันเป็นแหล่งข้อมูลที่คุณควรจะไปศึกษาแล้วก็ลองไปดูข้อมูลนะครับถูกใจถ้ามันใช่ถ้ามันโอเคคิดว่ามันเป็นทางรอดของเรานะฮะ น่าสนใจนะฮะน่าสนใจมากๆแล้วคุณก็ลองดูด้วยนะอย่าให้มันเป็นหนี้เสียนะครับผมเพราะว่าผมเป็นห่วงมากนะการกู้เงินในช่วงนี้เนี่ยอยากให้เอามาต่อยอดจริงๆนะเอาไปทำอะไรสักอย่างนึงที่มันเกิดเงินต่อเงินจริงๆนะฮะไม่งั้นคุณจะไปแย่อีกในภายภาคหน้านะครับผมก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันผมฝากให้ประมาณนี้เนาะส่วนใครที่ ช่วงนี้นะฮะ ช่วงใกล้ๆจะสงกรานต์ผมคิดว่าหลายคนก็อาจจะอยู่บ้านแหละไม่ได้ไปไหนนะส่วนใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางด้วยสวัสดิภาพแล้วกันนะครับคุณมีคนที่คุณรักในเมื่อคุณเป็นคนสู้ชีวิตมาดูคลิปวิดีโอในช่องเราเนี่ยก็ถือว่าคุณสู้ชีวิตที่สุดแล้วนะฮะไม่งั้นคุณจะมาหาทางออกให้ครอบครัวแบบนี้เหรอนะฮะก็ขอให้คุณเดินทางปลอดภัยนะครับผมอย่าลืมกิจกรรมนะครับในช่วงสงกรานต์เนี่ยช่องขวัญใจชาวบ้านของเราเนี่ยมีกิจกรรมนะช่วยค่ากับข้าว แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวผมดูอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมจะโพสต์ไปในชุมชนแล้วกันนะถ้าเกิดใครฟังอยู่ถึงตอนนี้นะครับผมก็ถือว่าคุณได้รับข่าวสารก่อนใครเลยนะครับผมก็โอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ